ฝากแมวน้อยของเรานะคะไว้กับดีเจงูค่ะ เราก็ต้องคอยตามดูกันสักหน่อยนะคะ เมื่อคืนนี้ค่ะลิซ่าค่ะ เธอก็อยู่ปาร์ตี้แบบยาวๆเลยนะคะ โดยมีเพื่อนสาวของเธอค่ะ คุณเชเชอร์ฮานะ คอยถ่ายรูปให้เธอด้วยนะ แต่ว่าอยู่ด้านล่างค่ะ แล้วก็มีโมเมนต์นะคะ ชวนอมยิ้มค่ะ เมื่อดีเจงูค่ะ แบบว่าทำงานอยู่ใช่ไหมก็หันไปแวบเดียวค่ะ สาวเจ้าก็หายไปซะแล้วนะคะ แกก็เลยออกอาการนะคะ หันซ้ายหันขวามองหาอย่างที่เห็นนี่แหละค่ะลิซ่าก็เธอก็ไม่เน้นนะคะสายเมาค่ะ เธอเน้นแต่สายเต้นล้วนๆเลยนะคะ แถมก็เต้นไปไปไปมาๆนี่ก็ไปเต้นเดี่ยวอยู่ด้านหลังเวทีแบบที่เห็นเนี่ยแหละค่ะ แล้วก็พ่องูเองแกก็น่ารักมากๆนะ คอยดูแล take care เป็นอย่างดีเนี่ยคือที่สุดเลยค่ะ คืองานแกก็ทำไปนะ สาวเนี่ยเธอก็ดูแลไปนะ คอยชะเง้อคอมองหาอยู่ตลอดเวลาค่ะ แต่ก็นะให้น้องลิซ่าเนาะได้ปาร์ตี้บ้างอะไรบ้างนะ แบบส่วนตัวแบบว่าตามภาษาวัยรุ่นอะไรอย่างเงี้ย แกก็คอยมองดูอยู่ห่างๆอย่างห่วงๆนะคะ พร้อมกับมีการแชะรูปนะคะ แล้วก็ถ่ายคลิปเก็บเอาไว้ดูส่วนตัวด้วยอีกต่างหากค่ะ ยังไงเดี๋ยวก็มารอดูกันนะว่าแกจะเอามาปล่อยให้เราได้ดูไหมนะ ก็น่ารักมากๆค่ะ มีทั้งส่งเครื่องบินเนาะไปรับเธอนะจากที่ LA มาที่ลาสเวกัสนะคะ แล้วก็ยังคอยดูแลลูกสาวของเรานะเป็นอย่างดีด้วยนะคะ ซึ่งพรุ่งนี้เนี่ยเขาเองก็จะมีไปเล่นคอนเสิร์ตที่เม็กซิโกต่อนะ ก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะว่าจะหนีบน้องลิซ่านะไปด้วยหรือเปล่านะคะ แต่ว่าคิดว่าคงไม่หรอกมั้ง เพราะว่าลิซ่าเองเธอก็ยังต้องมี ให้สัมภาษณ์เนาะ ในรายการต่างๆเนี่ยอีกเพียบเลยนะคะที่ LA ค่ะ ยังไงก็เดี๋ยวมารอดูติดตามกันต่อไปแล้วกันนะคะ แอดก็เอาอัปเดตมาฝากเพิ่มเติมแล้วกันค่ะ เมื่อคืนนี้ประมาณตอนตี 3ได้นะ น้องลิซ่าเธอมาอัปเดต IG Story นะคะ ดูเธอนั้นแฮปปี้แล้วก็มีการเอาคลิปนะ ที่ตอนไปปาร์ตี้กับดีเจงูเนี่ยเอามาลงด้วยค่ะ ท่าทางจะประทับใจมากๆนะคะ ซึ่งคลิปล่าสุดก็เป็นคลิปที่น้องลิซ่าเนาะมีการคล้ายๆกับน้ำตาคลอนิดๆอยู่เหมือนกันนะ คงจะแบบว่าบรรยากาศมันสนุกสนานใช่ไหมได้เล่นเหมือนกับเล่นคอนเสิร์ตเนาะตอนที่เล่นคอนเสิร์ตอยู่กับคนเยอะๆอะไรแบบเนี้ยเพราะว่าห่างหายบรรยากาศอย่างนี้ไปนานแล้วนะตั้งแต่โควิดเข้ามานะคะแล้วเธอเองก็น่าจะปลื้มใจไม่น้อยนะที่พอเพลง SG ออกหรือว่า Money ออกเนี่ยโอ้โหคนก็เต้นตามกันแบบเยอะมากอะสนุกสนานค่ะเมื่อคืนนี้ค่ะ ก็มีความเคลื่อนไหวเนาะประมาณนี้นะคะแอดก็เอาอัปเดตมาฝากแล้วกันค่ะ ก่อนจบคลิปนะคะ ก็อีกเช่นเคยค่ะ อย่าลืมค่ะกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ค่ะในคลิปหน้า